วันนี้นะคะก็อยู่กับแมวเหมียวเขี้ยวเพชรนะคะ เราอยู่ที่งานนะคะครบรอบ 11 ปีนะคะ ชมรมหัวหิน woman club นะคะสตรีที่ขับเคลื่อนความเจริญก้าวหน้านะคะ ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็หัวหินนะคะ เราจะพาเข้าไปดูบรรยากาศกันเลยนะคะ ว่าบรรยากาศนะคะณปีนี้จะอลังการกันแค่ไหนค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้าสู่บรรยากาศด้านในนะคะ เราก็จะมาใน ธีมของ gala dinner ของเรานะคะวันนี้นะคะ คุณนุก คุณนุกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คุณนุกนะคะ คุณนุกแนะนำตัวเลยค่ะ
นุกนะคะณัชพัฒน์ชินวัฒน์นะก็ทำธุรกิจโอลิเวียเดสสตูดิโอแล้วก็ทำเกี่ยวกับ MUT ประจวบคีรีขันธ์นางสาวไทยประจวบคีรีขันธ์แล้วก็มีธุรกิจกับเชียงใหม่เยอะแยะแต่ว่าตอนนี้
เยอะแยะไปหมด
เยอะแยะไปแต่ว่าเอาเฉพาะหัวหินแล้วกันนะแล้วก็รู้สึกดีใจที่วันนี้ได้เกียรติมาร่วมงานชมรมหัวหิน
อ่า
Women Club
ครบรอบ
ครบรอบนะฮะเพราะปกติเขาไปทุกปีเนาะปีนี้ก็
อ่า
host คือโรงแรมหัวหินมาริออตนะฮะซึ่ง
อ่า
บรรยากาศดีมากแล้วก็รู้สึกดีใจที่สมาชิกทุกคนก็ยังรักกันเหนียวแน่นเนาะอยู่ด้วยกันตล่อดอย่างเงี้ยก็ขอฝากให้กำลังใจชมรมหัวหิน
ใช ค่ะ
Women Club ให้ทำประโยชน์ให้กับสังคมเมืองหัวหินต่อไปนะฮะก็
ค่ะ
ชมรมดีๆ ความรักจากผู้หญิงสู่สังคม
อ่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณพี่เหมียวพี่แมวเหมียวนะ
ค่ะ ค่ะ
To make Hua Hin Women Club very strong and powerful. She make Hua Hin, she make the lady in Hua Hin is be a leader, not only in Hua Hin, for the also the province and the country. Men Women Club.
นี่ก็ คือนะคะพี่ริสา
But it's not easy to get all the lady together, especially to work all the good thing to the town.
นะคะ อึ้งเฮงซึ่งเป็น ผู้บุกเบิก ของ
Today is
ชมรมหัวหิน
I
woman club ท่านแรกนะ
want to say thank you for both of
คะ คือตอนนี้ก็จะเป็นแม่ตู่
Mr.
ประนอมชูพู่นะคะที่
Nopon and คุณประนอมชูผู้ and especially คุณ Hans, the
ดูแลกลุ่มพวกเราอยู่นะคะสำหรับพี่ลิสานี่ก็เป็น
big supporter to คุณประนอม Make คุณ ประนอม is
number one ของพวกเราเหมือนกันนะคะ
can stronger to
ท่านนายกกิ่งกาชาดท่านอุษาพงษ์วรัยศิลป์นะครับ ท่านประธานก่อตั้งครับ ชมรม Women Club ท่านดร.ริสาอึ้งเหกท่านประธานชมรมหัวหิน Women Club นะครับ คนปัจจุบันท่านประนอมชูพู่นะครับ และสามีนะครับ ตลอดจนท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ ท่านประธาน
To make a quick summary.
สวัสดีค่ะ
So first of
พี่หน่อย
สวัสดีค่ะพี่หน่อย
all,
สวัสดีค่ะ
our Lord Mayor Kun Nopporn has mentioned to say
แนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะ พี่หน่อยนะคะ
thanks to the mayor
เป็นเจ้าของอมรารีสอร์ทนะคะ
and KKRR,
วันนี้ก็ได้มาร่วมงาน กาล่าดินเนอร์ครั้งที่
which is the Police Commission,
11 ของ
and Bangkok Hospital,
หัวหิน Women Club
and Metu, our president,
งานนี้เป็นธีมออสการ์นะคะสำหรับ
and including her husband who has been supporting her throughout this time.
ทุกๆท่าน ที่สามารถ ที่จะแสดง ตัวเองว่า เราเป็นหนึ่ง ใน
Thank you for being here.
ที่จะได้รับรางวัลขอบคุณค่ะ
And คุณ Nopporn also here
ชาวต่างชาติ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่หน่อยนะคะ
ซึ่งก็จะ ได้รับ
ผู้บริหารอมรารีสอร์ทนะคะ
ผลกระทบนะครับบางคนก็
ยินดีค่ะ
และตอนนี้ก็คือนายกหนุ่ย
อาจจะไม่ได้มี
ใช่
เนาะ
ความสุขทุกคน
นายกหนุ่ยของเรานะคะ
เพราะฉะนั้นเราอยากจะเข้าไปรับรู้นะครับเรื่องของการช่วยเหลือ
ค่ะก็จะเจอกันทุกๆงานนะคะ
ค่ะหัวหินมีอะไรดีๆน่ามาเที่ยวนะคะเชิญทุก
ดูแลกัน ตลอดจนเราอยากจะรู้ว่า ชาวต่างชาติ
ค่ะ
ท่านค่ะ
คิดอย่างไรนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่มาอยู่ที่หัวหิน
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันประนอมชูภูนะคะ แม่ตู่ของทุกคนนะคะ ก็ดีใจมากนะคะ ที่วันนี้ได้จัดงานหัวหิน Women Club ค่ะ แล้วก็ได้น้องๆทุกท่านที่เป็นชมรมของเรานะคะ ช่วยขับเคลื่อน ชมรมของเราให้ไปทางทิศทางที่ดี แล้ววันนี้เรามี gala dinner นะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ และขอบคุณคุณเมียวเหมียวเขี้ยวเพชรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะแม่ ค่ะนี่ก็คือแม่ตู่ของเรานะคะ คุณประนอมชูพู่นะคะ บอกเลยว่าเป็นผู้หญิงที่แกร่งและเก่งมากนะคะ ที่ดูแลลูกๆกว่า100ชีวิตนะคะ และเดี๋ยวงานของเราก็จะมีการรำไทยโชว์นะคะ แล้วก็จะมีบุฟเฟ่อาหารอร่อยๆให้ทาน เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าเราจะพูดคุยกับใครได้บ้างนะคะ สาวๆค่ะวิดีโอค่ะ นะคะ อันนี้ก็เป็นกลุ่มๆสาวๆนะคะ เรามาชมบรรยากาศกันนะคะ คุณดี คุณดีนะคะ โอเคค่ะโอเคนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคุณเอนะ คุณเอสวัสดีค่ะ สาวๆ Women Club นะคะ เป็นคนที่เก่งมากทุกท่านเลย น้องแตงโม น้องแตงโมนะคะ เนี่ยเดี๋ยวซูมน้องแตงโมหน่อย น้องแตงโมแล้วน้องคิดนะคะอ่ะ นี่สาวๆโอเคค่ะ อันนี้คุณนกกระจาบนะคะ นี่สาวๆกลุ่ม Women Club รับรองนะคะว่า เป็นสาวสวยแกร่งและเก่งทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เราก็มีการรำไทยโชว์นะคะ ตอนนี้ก็เป็นการเปิดงานนะคะ อันนี้ก็เป็นคุณแคทนะคะ นี่ดีไซเนอร์อันดับหนึ่งของหัวหินนะคะ นี่ <laughs> สวัสดีสาวๆสาวๆ Women Club บอกเลยว่าสวยทุกท่านนะคะ เห็นไหมคะ ทั้งบุรุษทั้งสตรีนะคะ สวยและเก่งทุกท่านเลยค่ะ อันนี้ก็คือคุณองุ่นนะคะ เป็นผู้ช่วยของแม่ตู่คุณประนอมชูพู่นะคะ คนนี้จะเป็นคนจัดระเบียบสังคมทุกอย่างใน paper หรือจะเป็น time schedule งานต่างๆนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นคุณดี้คุณดี้แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะเบียร์นีบุญเฉลียวค่ะ
คุณดี้ทำอะไรบ้างคะ
โอ้เอาอะไรดี
นี่คือเสน่ห์ของสาวๆ woman club นะคะ คุณดี้ก็มีธุรกิจอะไรบ้างคะ
ได้ทำธุรกิจเสริมความงามค่ะ อยู่ในห้างบลูพอร์ตแล้วก็มาร์เก็ตวิลเลจค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าใครอยากทำเล็บสวยๆก็มาได้เนาะ
ยินดีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวแมวเหมียวนะคะ จะพาทุกคนนะคะไปดูนะคะว่าอาหารของเราในวันนี้นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ พี่เพชรสวัสดีค่ะ
ค่ะ HK นะคะ มี3สาขา มีตะเกียบ แล้วก็ 94 2 สาขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็
พี่เพชร HK พูดดังๆค่ะพี่
พี่เพชร HK ค่ะ
สาขามีกี่สาขาคะ
มี 3สาขาค่ะ
ที่ไหนบ้าง
ที่ตะเกียบ1ซอย 94 2 แล้วก็ยินดีกับ
สาวๆ
anniversary
รวมตัวเลยค่ะสาวๆ
11 year ของหัวหิน Women Club ค่ะ
พี่เพชร HK นะคะ มีหลายสาขานะคะ อาหารอร่อยดนตรีเพราะค่ะ
ฝากได้เลยค่ะ
นี
มาดามมีคาเฟ่การ์เด้นทับใต้ค่ะ
่ อะไรนะคะ
มาดามมีคาเฟ่การ์เด้นทับใต้ค่ะ
อ๋อทับใต้นะคะ แมวเหมียวเขี้ยวเพชรนะบันเทิงทีวีและมหานครข่าว ยินดีรับใช้ในการโปรโมทนะคะ
ได้ค่ะ มาจากแมวเหมียวลด 10%นะคะ
โว้ โอเคค่ะ ฮัลโหล mom ฮัลโหล handsome man โอ้คุณแม่นี่อายุมากแต่ว่าสวยเสมอเลยนะคะ Love you love you ตอนนี้นะคะเราก็ทานอาหารกันนะคะ เป็นบุฟเฟ่ ฮัลโหล นี่ก็คือหนึ่งในกลุ่ม ของเราชมรม woman club ของเรามีแต่สาวสวยทั้งนั้นเลยค่ะ
แน่นอนค่ะ แล้วก็รอง
ฮัลโหลคุณพัทนี่คุณพัทนะคะ ก็เป็นสาวสวยและแกร่งเหมือนกันนะคะ อาหารมีแต่อาหารที่อร่อยมากเลยนะคะ คุณนันสวัสดีค่ะ ชมบรรยากาศนี่พี่หน่อยก็มาตักอาหารทานนะคะ
Looks like I'm swimming against the stream.
ที่อาคุณนกโอ้ เย่ เย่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 ค่ะแล้วเราก็มาพบกันใหม่ใน EP ต่อๆไปนะคะ แมวเหมียวเขี้ยวเพชรนะคะ บันเทิงทีวีและมหานครข่าว ก็ขอฝากนะคะ ชมรม woman club นะคะ หัวหินนะคะ พวกเราบอกเลยว่าเป็นแรงขับเคลื่อนต่อสังคมนะคะ พวกเราทำดีต่อสังคมเสมอนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปค่ะ